รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยพบกันเช่นเคยนะครับผมออฟจีราเม่นะครับตอนนี้นะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ณวัดมาบเหียงนะครับตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับ ท่านผู้ใหญ่นะครับเจ้าอาวาสแล้วก็ท่านพราหมณ์นะครับผม ผมจะเรียนสอบถามท่านผู้ใหญ่นะครับผมว่าวันนี้มีงานอะไรกันบ้างครับภายในวัดมาบเหียง
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นงานวางศิลาฤกษ์ซึ่งทาง วัดมาบเหียงเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับปรากฏว่ามีพี่น้องหลายจังหวัดด้วยกันนะครับที่เดินทางเข้ามาร่วมทอดพระป่าสามัคคีและก็ร่วมวางศิลาฤกษ์ นอกจากนี้ก็ยังช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อไปอีกนะครับวันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่น้องสมุทรปราการจังหวัดระยองกรุงเทพมหานครและอีกหลายจังหวัดด้วยกันรวมไปถึงชุมชนบ้านมาบเหียงและพี่น้องใกล้เคียงที่มาร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นการทอดพระป่าและก็การสร้างโรงทานนะครับแล้วก็ร่วมวางศิลาฤกษ์จนเสร็จสิ้นวันนี้รู้สึกดีใจมากครับขอขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
ผมได้สอบถามท่านพราหมณ์นะครับผมวันนี้มีพิธีบวงสรวงอะไรกันบ้างครับผม
ครับในช่วงเช้านะครับก็เป็นพิธีบวงสรวงเทพพยดาฟ้าดินนะครับบอกกล่าวขอพรจากเทวดานะครับเรามีพิธีทางสงฆ์แล้วเราก็มีพิธีทางเทพนะครับขอพรเทพเทวาลงมาประสิทธิ์ให้พิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถหลังแรกของวัดมาบเหียงเนี่ยให้ประสิทธิ์มากยิ่งขึ้นรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำพิธีในวันนี้ส่วนภาคบ่ายเราก็เหมือนกับ ขอพรในเมื่อญาติโยมท่านได้บุญจากการอานิสงส์ในการทำบุญและ ภาคตอนบ่ายก็เลยขอพรจากเทวดาโดยการบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นพิธีแบบโบราณนะครับวันนี้คือพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมบุญในวัดมาบเหียงก็จะได้ทั้ง พุทธทางพุทธก็คือทางธรรมนะ
ครับผม
ทางเทพก็คือทางพราหมณ์แล้วก็ได้เทวดาอวยพรด้วย
ได้ครบเลยนะ
ครบทุกอย่างนะครับได้มีการเอื้อนมีการเอ่ยมีการแหล่ทำขวัญเพื่อให้เกิด บารมีและพลังให้ท่านเขากลับออกไปให้มีความสุขมีพลังชาร์จไฟให้กับตัวเอง
ครับผม
เพื่อกลับไปทำประกอบสัมมาอาชีพ
เสริมดวงเสริมสิริมงคลด้วย
ใช่ใช่ครับ
ดีมากเลยครับผมท่านเจ้าวาดครับผมอยากทราบว่ากฐินปีนี้จะมีงานบุญกฐินจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ
ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567
ก็จะเป็นการทอดกฐินประจำปี ของทุกปีอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็ถือโอกาสบอกบุญไปยัง ท่านที่มีใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับจะได้รวบรวมปัจจัยนะครับมาทนุบำรุงวัดมาบเหียงแล้วก็สร้างโบสถ์หลังแรกที่กำลังจะ สร้างอยู่ในขณะนี้
อาตมาได้มีโอกาสได้มาอยู่วัดนี้ เมื่อปี 2558 ก็มีการพัฒนามาตลอด และวันนี้ วันนี้ได้ไปเมื่อคืน ก็เป็นนิมิตหมายที่ได้ ขึ้น บูชาเทวดาฟ้าดิน แม่เปิดแม่ธรณี และเช้าก็ทำพิธีบวงสรวง บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ได้ ถวายพระป่าถวายพระทหาร ก็นิมนต์พระมาประมาณทั้งพระทั้งเณรประมาณ50 รูป
50 รูปเลยครับ ครับผม
มาร่วมฉันเพล มาร่วมเจริญพุทธมนต์
ครับ
ถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่า วัดมาเพียงนี้อาตมาก็ได้มีโอกาสได้มาพัฒนาวัดนี้ เป็นตามลำดับขั้นตอนต่อไป
ครับผมดีมากเลยครับผมกำลังจะสร้างวางศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถหลังแรกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเจริญพรเจริญพร
หลังแรกด้วยนะครับ
วันนี้ เป็นวันนิมิตหมายที่มงคลที่ดี
ครับ
ที่ ญาติโยมทั้งในหมู่บ้านมาบเหียงก็ดีทั้งต่างจังหวัดก็ดี ทั้งทางเทพต่างจังหวัดลพบุรีอะไร ก็มาร่วมโมทนาบุญแล้วก็มีการตั้งโรงทานขอขอบหมดคุณขอโมทนาบุญ โรงทานที่มีจิตศรัทธา มาร่วมบุญในงานวงศิลเลือกครั้งนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และเทวดาทุกชั้นฟ้า เบื้องบาดาล จงเป็นพลวปัจจัยชี้นำทางญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมหมดละ ร่วมสร้างทานในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วโอกาสหน้าเราจะได้มีกำลังที่จะพัฒนาวัดมีโอกาสที่จะสร้าง โบสถ์ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับเจริญพร
เอาละครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเรานะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับผมวันนี้ผมออฟจิราเมธก็กราบลาท่านผู้ชมนะครับผมและกราบลาท่านผู้ใหญ่ท่านเจ้าวาดท่านพราหมณ์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ